โลกเกิดมาได้ยังไง คำถามที่แค่ได้ยินก็สนุกแล้ว ทำให้เกิดทั้งจินตนาการและเป็นที่มาของการหาความรู้ จะมีคำตอบให้เด็กๆไหมนะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะ มนุษย์มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะบินได้ อยากจะขึ้นไปบนท้องฟ้า อยากจะไปใกล้ดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นถึงทำให้เกิดมีเครื่องบิน มีการเดินทางออกไปสู่อวกาศ และมีเด็กจำนวนมากสนใจเรื่องโลก ดวงดาว ระบบสุริยะ วันนี้เราจะไปกับน้องออกัสค่ะ น้องออกัสสนใจเรื่องดาราศาสตร์ อีกสักครู่ไปพบกันค่ะ ความรู้เรื่องโลกและระบบสุริยะอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ประถมศึกษาค่ะ เริ่มเข้มข้นและสนุกมากขึ้นในช่วงชั้นประถมปลาย เพราะเด็กๆจะได้รู้จักกับโลกและดาวเคราะห์ต่างๆ เด็กหลายคนยิ่งได้รู้ก็ยิ่งสนใจมากขึ้น
โอ้โห
วันนี้ครอบครัวน้องออกัสและอลันมาที่นี่ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า ปทุมธานีค่ะ
โอ้โห หาบ้านจะเจอไหมนี่
อ๋อ คือเราสำรวจภาพถ่ายจากดาวเทียมดิภาพถ่ายจากดาวเทียม
โอเคไหม
ที่นี่นะคะ รวบรวมความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เกือบครบทุกแขนงเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ออกัสสนใจ เรื่องโลกและระบบสุริยะ
โอ้ นี่ไงสวิตช์
วิทยาศาสตร์เกี่ยวข้องกับทุกอย่างบนโลกนี้ ที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นี่นะคะ มีหลายสิ่งที่จะช่วยอธิบายให้เด็กๆเข้าใจ
โอ้
รู้ลึก
เดี๋ยวก็เป็นคนกดเอง
มีหลักฐานมีข้อพิสูจน์ หลายอย่างน่าสนุกค่ะ สามารถเติมเต็มจินตนาการและต่อยอดได้
ไม่ขึ้น
แล้วตั้งแต่มาที่แบบเรามากันหลายรอบอย่างเงี้ย มันทำให้เราสนใจอะไรมากเป็นพิเศษ
ดาวครับ
ดาวโตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักบินอวกาศ
นักบินอวกาศ
เดี๋ยวไม่ได้สำรวจดาว
อืมจะได้ไปดูดาวใกล้ๆใช่ไหมเพราะอยู่บนโลกมันเห็นแบบ
ครับ เหมือนจุดเล็ก
อืมใช้กล้องดูดาวก็เห็นแค่แบบจุดเล็กๆอยู่ดีถ้าเป็นนักบินอวกาศเราก็จะ
ๆได้สัมผัสพื้นผิวเลย
วันนี้ มันจะพิเศษกว่าปกติ เพราะว่าจะมี พี่ๆที่เขาแบบว่ามีความรู้อะ ออกัสก็รู้บ้างแล้วใช่ไหมเป็นบางส่วนแต่ว่า วันนี้เนี่ยพี่เขาจะอธิบาย ละเอียดขึ้นไปอีกดีไหม
ครับ
ปะ มันขยับปากได้
โอ้โห
อ้าว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปเดินเที่ยวชั้นไหนกันมาแล้วบ้างเอ่ย สองคน
นั่นแหละ
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่
เดินโอเค เดินมาถึงชั้นสี่แล้วเนาะ ออกัสกับอารันนะคะ ถ้าร้อนมากๆ
เมื่อออกัสสนใจเรื่องดวงดาวและระบบสุริยะต่างๆขนาดนี้ ทุ่งแสงตะวันจัดให้ค่ะ พบกับพี่นุ่น นักวิชาการประจำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ จะเป็นวิทยากรพิเศษค่ะ
ทีนี้ได้ยินมาว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับดวงดาวเหรอคะ
ครับ
อืม อย่างนี้นี่เองเนาะ แล้วรู้หรือยังว่าจักรวาลเกิดขึ้นได้ยังไง
บิ๊กแบงครับ
บิ๊กแบงใช่ปะทฤษฎีที่เกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลนะคะ มันมีหลายอันมากเลย แต่ว่าอันที่ดังที่สุดและอันที่นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันมากที่สุดก็คือบิ๊กแบงเขาบอกว่าการเกิดจักรวาลมันมาจากจุดจุดหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า มีความร้อนเยอะมากเลยค่ะ ถ้าร้อนมากๆอย่างเงี้ย อยู่ได้ไหม
ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ อยู่ๆมาวันหนึ่งจุดจุดนั้นมันเกิดค่อยๆเย็นลง แล้วสักพักนึงก็เกิดการขยายตัวตุ้ม ระเบิดออกมา เออ แล้วก็เย็นลง เย็นลง เย็นลง สสารโมเลกุลต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันก็เกิดมีแรงดึงดูดระหว่างกัน เคลื่อนที่เข้าหากัน กลายเป็นกลุ่มดาวดวงเล็กดวงใหญ่ แล้วก็กระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย เออ เกิดเป็นกาแล็กซี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่ากาแล็กซี่ที่ดาวที่เรากำลังยืนอยู่เนี้ยอยู่ชื่ออะไร
กาแล็กซี่ทางช้างเผือกมิลกี้เวย์ครับ
อ่ามิลกี้เวย์นะคะ เก่งมาก เก่งมาก จุดศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลแล้วคือ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ใช่ไหมอ่า ทีนี้ดวงดาวต่างๆต้องโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
แล้วรู้หรือเปล่าว่าเขาโคจรอยู่รอบๆกันด้วยอะไร
แรงโน้มถ่วงครับ
อ๋อ มันมีเรื่องของแรงโน้มถ่วงอยู่เนาะ ทีนี้
หลังจากเกิดบิ๊กแบง ก็มีกาแล็กซี่ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย โลกของเราคือดาวเคราะห์ดวงหนึ่งในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เมื่อดวงดาวหมุนรับแสงอาทิตย์ก็เป็นเวลากลางวัน อีกด้านหนึ่งไม่ได้รับแสงก็กลายเป็นกลางคืน ในจักรวาลอวกาศของเรา มีดวงอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาวมากมายที่รอการค้นพบ ตามออกัสไปรู้จักโลกและจักรวาลค่ะ
เขาบอกว่าการที่เราขึ้นไปอยู่นอกโลกใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถมองเห็นโลกของตัวเองได้ชัดขึ้นแต่ว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นไปบนอวกาศแล้วไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการอาหาร
ครับ
แค่มีแหล่งพลังงานให้ก็สามารถช่วยให้เรามีความรู้เยอะแยะมากมายเลย
ดาวเทียม
อ่ะถูกต้อง
ใหญ่มาก
ภาพถ่ายที่มันมองจากอวกาศเห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าโลกของเราเป็นยังไงบ้าง
นอกจากดวงดาวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้ว ยังมีดวงดาวที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วย นั่นก็คือดาวเทียมค่ะ
ประเทศไทยอยู่ตรงไหนหาเจอไหม
ประเทศไทย เข้าไปในประเทศไทย
อืม
อ่า เห็นไหม อันเนี้ยเราก็จะมองเห็นสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศด้วยกัน ซึ่งพวกเนี้ยมันสามารถเอาข้อมูลมาใช้ร่วมกันในการ
ดาวเทียมที่ส่งออกไปลอยอยู่รอบโลกทุกวันนี้นะคะ มีอยู่ หกพัน กว่าดวง ครึ่งหนึ่งหมดอายุแล้วลอยไปมาเฉยๆ มีอยู่ สามพัน กว่าดวง ทำหน้าที่สำคัญในการสื่อสาร สัญญาณโทรทัศน์ โทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้ การพยากรณ์อากาศ การสำรวจสภาพแวดล้อม พื้นที่แร่ธาตุทรัพยากรต่างๆด้วย
อันนั้นไปอยู่ตรงนั้นเอากันขับเป็น
ชั้นเนี้ยที่เราดูมามีอันไหนที่เราก็สนใจมากที่สุดเลย
ในชั้นเนี่ยเหรอ
ใช่
ตรงนั้น
อ๋อ
มัน
หลุมดำ
มันชอบก็ชอบทำไปเรื่อยๆครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะจำลองหลุมดำใช่ป่ะ
ออกัสบิ๊กแบงเกิดมาได้ไง
อะไรนะ
เกิด จากความความร้อนที่มันร้อนมากๆแล้วเย็นลงเรื่อยๆแล้วก็ระเบิด
รันรันรัน
มันก็กระจายตัวหรือปะ
กระจายตัว
เป็นแบบดาวเคราะห์ต่างๆอ๋อ
เป็นดาวเคราะห์แล้วก็เป็นกาแล็กซี่
เป็นกาแล็กซี่ด้วย มีความรู้แบบ เพิ่มขึ้นมาบ้างไหม จากที่เรารู้อยู่แล้วอะ เพิ่งรู้เลยเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
ดาวเทียมครับ
ดาวเทียม
อืมเยอะรู้เยอะมาก
เพิ่งรู้ว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมอืม
อืมดาวเล็กๆรู้มีแต่ จี พี เอส
อืม
แผนที่
โลกของเรามีคนเยอะเกิดปัญหาโลกร้อนใช้ทรัพยากรมากจนแทบจะหมดโลก บางคนก็เบื่อโลกใบนี้ เคยคิดกันเล่นๆว่ามีดาวดวงอื่นที่เราจะอยู่ได้ไหมนะ มีดาวดวงหนึ่ง ลักษณะรวมๆคล้ายโลกของเราค่ะ
อันแรกเลยมารู้จักกับดาวเรียงเด่นอันแรกกันก่อนดีกว่านะครับ ดาวเรียงเด่นอันแรกตอนนี้ บางคนก็บอกว่าเหมือนว่าวหรือเปล่า บางคนบอกเหมือนเก้าอี้ก็มีครับ
เรื่องราวบนท้องฟ้าเป็นเรื่องราวที่ติดอันดับที่เด็กๆสนใจมาตั้งแต่ไหนแต่ไร คือมันเป็นเรื่องราวที่ไกลสุดเอื้อม แต่ก็มองเห็นได้ทุกคืนเลย เป็นเรื่องที่ชวนพิศวงแล้วก็น่ามหัศจรรย์
เพื่อที่เราจะได้คือว่า เอ๊ะ ถ้าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย โลกของเรามีการหมุนรอบตัวเองเนาะ ดาวดวงอื่นๆ มันจะค่อยๆเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งไป โดยนักดาราศาสตร์ทำการแบ่งกลุ่มดาวบนท้องฟ้าออกเป็นทั้งหมด แปดสิบแปด กลุ่มดาวด้วยกันครับ
ออกัสอยู่ชั้นป สาม สนใจเรื่องโลกดวงดาว ไม่อยากจะรอปีหน้า ปีนี้ขอคุณพ่อคุณแม่มาเรียนรู้ล่วงหน้าที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า ปทุมธานี เป็นความหลงไหลใคร่รู้ของออกัสค่ะ
เป็นไงบ้างเด็กๆดูเมื่อกี้
รู้จักได้รู้จักกลุ่มดาวครับ
อ่ากลุ่มดาวมีกลุ่มดาวอะไรบ้างที่จำได้
ดาวเต่าครับ
กลุ่มดาวเต่าอ่าแล้วดาวอะไรเมื่อกี้ที่ดวงใหญ่ที่สุดเลยเมื่อกี้ในระบบสุริยะของเรา
ดาวพฤหัสบดีครับ
ดาวพฤหัสบดีทีนี้นอกจากนี้ก็ยังมีดาวอีกหลายๆดวงเนาะที่มนุษย์เราเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจมากๆเลยนะครับอีกดวงนึงที่สำคัญแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นมันจะขึ้นช่วงเกือบหกโมงเช้าเนี่ยซึ่งดวงอาทิตย์ก็สว่างแล้วนะครับนั่นก็คือดาวดาวอะไรรู้ไหมที่มนุษย์จะไปเหยียบ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารนั่นเองพี่เล็กเนี่ยนะครับ อยากให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกับดาวอังคารมากขึ้น เดี๋ยวเด็กๆไปดูนิทรรศการดาวอังคารกันดีกว่าไหมครับ เดี๋ยวในนิทรรศการนั้น เราจะลองจำลองดูว่าถ้าเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารจริงเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับสนใจไหมสนใจไหม อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
รู้จักดาวโลกแล้ว เข้าใจภาพรวมของกาแล็กซี่แล้ว ออกัสกับอลัน จะลองเดินทางไป ดาวอังคารค่ะ ดาวอังคารจะน่าอยู่ หรืออยู่ได้หรือเปล่านะ
อ่าเรามาถึงดาวอังคารแล้วนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนจินตนาการว่าตอนนี้ทุกคนเดินทางมาถึงดาวอังคาร ในที่นี้คือดาวอังคาร
ถึงดาวอังคารแล้ว ที่นี่คือตึก ไอ ที อาคารพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ มีวิชาความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสมัยใหม่
โอ้รู้ไหมว่าเป็นยานอะไรรู้ปะ
โรเวอร์ครับ
มันคือตัวอะไรโรเวอร์เพราะว่าอะไร
ไปสำรวจดาวอังคารครับ
อ่าถูกต้องอ่ะ
ที่สำคัญ ตอนนี้มีนิทรรศการ Mars หนึ่งวันบนดาวอังคาร น่าสนใจมากค่ะ
ไหนเป็นยังไง นี่อะไร
นี่เรามาทดลองบังคับโลเวอร์ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราเจอตรงโมเดลเมื่อกี้นี้อ่าแต่หนูต้องเดินไปให้ถึงวงกลมนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ในบรรดาบริวารของดวงอาทิตย์มนุษย์สนใจดาวอังคาร ว่าอาจจะเป็นดาวที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ เมื่อเทียบกับโลก หนึ่งวันบนดาวอังคารมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที มีกลางวันกลางคืนคล้ายกัน ค้นพบน้ำแข็ง น้ำแข็งก็คือน้ำนั่นเอง เมื่อมีน้ำก็เป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ความสนใจนี้ทำให้มีการส่งยานสำรวจไร้คนขับไปดาวอังคาร นำดินมานำหินมาวิเคราะห์
อ่าบนดาวอังคารเราก็กินอาหารได้ แต่ถ้าเราเคยเห็นอาหารของนักบินมาก่อนก็จะเป็นแบบนี้เป็นหลอดก็คือทำเป็นของเหลว ปัจจุบันก็พัฒนามาเรื่อยๆมาเป็นแบบฟีดไดอันนี้คืออาหารจริงๆของ ก็คือทำให้เขาไหมที่น้องเขาหน้าตาเป็นยังไง
อร่อย
มนุษย์หวังว่าวันหนึ่ง จะสามารถเดินทางไปดาวอังคารได้ ซึ่งการเดินทางต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะไปถึงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มเก็บอุณหภูมินะ อันนี้เป็นถุงนอนหน้าตามันจะเป็นเป็นถุงแบบนี้เลย มันก็คือจะเก็บอุณหภูมิให้ข้างในอุ่นและข้างนอกก็ไม่เข้าไปข้างในหรอก ข้างนอกเย็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทะลุผ้านี้เข้าไปทำให้ร่างกายข้างในเราอุ่น เนี่ยนักบินเขาก็จะนอนอย่างนี้แหละ นอนห่ออยู่อย่างเงี้ย
ไม่เนอะ
นี่เต็มหน้าเลย
วันนี้ออกัสจะลองใช้ชีวิตบนดาวอังคารผ่านภาพยนตร์สี่มิติ
เปรียบเทียบกับดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะ
จะเจอกับอะไรบ้างคะ
ดาวอังคารมีลักษณะหลายอย่างคล้ายโลก มีองค์ประกอบของฝุ่น ดิน หิน เป็นเหล็กออกไซด์หรือสนิมเหล็ก ดินบนดาวอังคารนั้นมีแร่ธาตุเพียงพอต่อความต้องการของพืช แต่เพราะอากาศที่หนาวจัด เราจึงต้องปลูกพืชในสถานที่ควบคุมอุณหภูมิเท่านั้น พบการก่อตัวของพายุทรายที่รุนแรงผิดปกติ คอมพิวเตอร์รวบรวมข้อมูลความเสียหาย และรายงานต่อสถานีควบคุมบนพื้นโลก
ดาวอังคารจะเป็นที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ของมนุษย์หลังวิกฤตโลกร้อนได้หรือไม่ เรายังต้องการข้อมูลอีกมากเพื่อตอบคำถามข้อนี้ แต่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ ทำไมจึงมีวิกฤตโลกร้อน ทำไมต้องยอมให้โลกไปถึงทางตัน
อ่าวันนี้เรามาทดลองใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคาร แล้วเมื่อกี้เราได้ดูภาพยนตร์ยังอยากอยู่ดาวอังคารอยู่ไหมคะ เพราะว่าทำไมไม่อยากอยู่เพราะว่า
ไม่ มันน่ากลัว
อยากเป็นนักบินอวกาศอยู่ไหมหลังจากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้
อยากเป็นไหม ไม่อยากแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะอาหารไม่อร่อยหรือว่าอะไร
อย่าหารอร่อย
อาหารอร่อยแต่ว่า
อาหารอร่อย แต่กลัวเจอแบบพายุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
กลัวเจอวิกฤตเหรอ
อ้าววันนี้ออกมาแล้ว เป็นไงบ้าง ความรู้วันนี้
อืมสนุกตื่นเต้น
ได้ไปสำรวจดาวอังคารมาแล้วมันเหมาะไหมมันเหมาะกับการดำรงชีวิตไหม
ดาวอังคารยังไม่เหมาะกับการ ดำรงชีวิต
อืม
ไม่มีพายุ ยังไม่เจอน้ำเจอน้ำแข็งแต่มันไม่มีน้ำ ไม่ได้ ถ้าจะมีชีวิตอยู่มันจำเป็นต้องมีน้ำ
อ๋อแต่เราก็ยังอยากอยู่บนโลกใช่ปะในเมื่อมันยังไม่มี ดาวอื่นที่สามารถดำรงชีวิตได้เราก็ต้องอยู่กับโลกไปนาน
ดูแลรักษาโลกแยกขยะ
ๆอืม
ปลูกต้นไม้
อ่า
ปิดไฟ
ปิดไฟแบบ
เมื่อไม่ได้ใช้
อืมไม่ได้ใช้
ปกติจะดูดวงจันทร์อันแต่วันนี้จะดู ดาวเสาร์
คิดว่าจะเจอไหมนะ
น่าจะเจออยู่
ไม่น่าจะเจอแต่ก็พยายามก่อนเนาะ
วันนี้ออกัสและผู้ชมรายการทุ่งแสงตะวันได้ความรู้ไปมากมายเลยนะคะหวังว่าจะเปิดประตูความสงสัยใคร่รู้และค้นคว้าต่อ วันนี้เราถ่ายทำกันที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อยู่ที่คลองห้าปทุมธานีค่ะในช่วงโควิดแบบนี้เปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กำลังดีสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ ส่วนออกัสแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่คืออยากจะเรียนรู้เรื่องดาวเสาร์กับดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าพบกับออกัสต่อนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ